สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ ธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเรื่องราว การนำเสนอ ทางเลือกใหม่ ของประชาชน ที่จะใช้บัตรประชาชน ในการเลือกตั้งนั่นเอง ก็ขอเชิญเปลี่ยนจากการเลือกพรรคหรือเลือกบุคคลนั้น มาเลือก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เราเลือกลัทธิ ดีกว่าไปเลือกพรรคเพราะลัทธินี้ใหญ่กว่าพรรคครับ นะเพราะลัทธินั้นประกอบไปด้วยระบบระบอบการปกครองใหม่ นะครับแล้วก็มีมาตรฐานชีวิตใหม่เป็นมาตรฐานที่สูง สูงกว่านโยบายต่างๆของพรรคการเมืองนั่นเอง จึงมาเชิญชวนประชาชนชาวไทย เข้าเรียนรู้ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่ง ทุกๆครอบครัวไทยนั้นมีบัตรประชาชนอยู่แล้ว ทุกบ้านเลขที่ ในที่เป็นบ้านระบุอยู่แล้วใครเป็นเจ้าบ้านและใครเป็นลูกบ้านนะครับ ทีนี้ ก็เชิญชวนเจ้าบ้านนะฮะ มาทำหน้าที่นะฮะ เป็น ผู้ชี้ทางประเสริฐให้กับลูกบ้าน นะ โดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่แหละครับ นะครับและเจ้าบ้านทุกบ้านทุกหลังหรือในทะเบียนบ้านเนี่ย ท่านเป็นสมาชิกโดยอัตโนมัตินะฮะ เจ้าบ้านนะฮะเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัตินะก็ทำหน้าที่นะฮะบอกลูกบ้านนะ ว่า ถึงเวลาที่เราจะต้อง เลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้ว เพราะว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั้น มีระบอบการปกครองใหม่ ที่เป็นระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง นะครับ ซึ่งธงนี้คือธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง และต่อไปจะเป็นธงชาติไทยลำดับต่อไปจากธงไตรรงค์นั่นเอง นะครับ เพราะประชาชนเป็นผู้สั่งกำหนดเลือกใช้ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงซึ่งท่านจะได้ประชาธิปไตยเต็มใบเต็มร้อยนั่นเอง แล้วเป็นชั้นสูงอีกชั้นสูงในที่นี้หมายความว่าประชาชนนั่นแหละปกครองประเทศเอง นะ แล้วก็ใช้ธุรกิจ ธุรกรรมหรือเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า พอเพียงจิซึมนั่นเองมาแทน capitalism เพราะนั้นก็จะเกิดระบบการค้าใหม่ การเงินใหม่ และประชาชนจะมีทุนสำรองคนละ 4-16 ล้านบาท เงินนี้จะได้อย่างไร ก็ขอเชิญเข้าดูรายละเอียดแต่ละตอนไปแต่วันนี้มาแนะนำให้รู้จัก ระบบระบอบการปกครองใหม่ นะ ด้วยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่ง เป็น ชาวบ้านธรรมดาที่คิดระบอบการปกครองใหม่แล้วก็ลัทธิใหม่นี่ขึ้นมาถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเอง ภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกานะครับ ก็ขอแนะนำให้สื่อทั้งหลายนำไปเปรียบเทียบ ท่านก็จะได้เห็นว่าประเทศไทยบัดนี้มีผู้ที่คิดค้น ระบบการปกครองใหม่ โดย ประกาศตัวประกาศตนเป็นเจ้าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเลยนะครับเพราะว่ามี สถานะเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นเอง จึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับ ในเมื่อรัฐบาลตู่จบลงก็ควรจะให้ ทุกอย่างของประเทศไทยที่เป็นของปลอมมันจบลงไปด้วยซึ่งเราใช้ของปลอมมา90 ปีนั่นคือ รัฐธรรมนูญนะฮะ เราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภทอยู่เป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการ แล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับมันเป็นประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง ปลอมมาถึง90 ปีเราใช้อยู่90 ปี จึงทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในวงจรอุบาททางการเมืองนะครับ เป็นการเมือง ที่ใช้อุปถัมภ์อุบาท นะวงจรอุบาทวัฒนธรรมการเมืองอุบาทแล้วมันเป็นการเมืองแบบมันนี่โพลิติกก็คือใช้เงินเป็นที่ตั้ง ดังนั้นเงินจึงไปซื้อตำแหน่งต่างๆทุกๆวงการซื้อตำแหน่งกันหมดเมื่อซื้อตำแหน่งแล้วก็ ประชาชนไม่มีความหมายแล้วครับ มันกลายเป็นประเทศที่เพี้ยนไปแล้ว ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงแล้ว นะทุกวันนี้เราอยู่ในประเทศไทยที่ ปลอมอยู่ฮะ ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงยังไม่ได้เกิดครับ สลบมาถึง90 ปีจำเป็นต้องใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่แหละครับ สั่งให้เกิดขึ้น นะครับ เพื่อที่จะ ให้ทำให้ประชาชนที่แข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งใหญ่ การที่ผมให้ประชาชนมีทุนสำรองบุคคลเนี่ยก็เรียกว่าประชาชน มี แต้มต่อหรือเรียกว่า มีของดีดีกว่าที่เราจะไปเลือกพรรคการเมือง นะ เพราะว่าที่นี่ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็บอกแล้วมี4แพลตฟอร์ม มี The Super Standard Thailand ที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกาใน The Super Standard Thailand นั้น มี4แพลตฟอร์มไอ้4แพลตฟอร์มเนี่ย แพลตฟอร์มแรกนี่ก็เป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองไม่ต้องมีการเลือกตั้งเป็นการสถาปนาประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปตลอดกาลเลยนะฮะส่งมอบลูกหลานลูกหลานก็เป็นประมุขต่อจากท่านไปอีกไปตลอดกาลก็คือจบยุคการเลือกตั้งไม่มีตัวแทนอีกต่อไปละ นะเรียกว่าจบยุคคณะรัฐบาลนะไม่มีคณะรัฐบาลแต่จะเป็นประชาชนเนี่ย ใช้มือถือบริหารประเทศเอง นะ บริหารตำบลบริหารจังหวัดบริหารประเทศบริหารนโยบายต่างประเทศ โดยใช้มือถือกดเข้าไปในระบบ4ฐานอำนาจ ฐานอำนาจที่1ก็คือฐานอำนาจมือถือ ฐานที่2ก็เป็นฐานอำนาจของผู้มีคุณธรรม ฐานอำนาจที่3ก็เป็นฐานอำนาจของ หมู่กลุ่มคณะหรือสาขาอาชีพสภาอาชีพต่างๆฐานที่4ก็เป็น นายกที่มาจากการสอบเหลือ100แล้วคัด12ให้พระมหากษัตริย์เลือก1นั่น เป็นนายกแบบ อยู่ในระบบ ใหม่ระบอบใหม่นั่นเองไม่ใช่นายกอย่างที่เรา ติดกันงอมแงมอย่างเงี้ยว่าใครจะมาเป็นนายกอย่างเงี้ยมองหาแต่ว่าใครจะเป็นนายก เราเข้าใจผิดกันนะครับ เข้าใจผิดกันนะฮะ ไอ้ที่สำคัญที่สุดที่อยากจะเน้นยิ่งกว่านายกอ่ะ คือลัทธิฮะท่านต้องใช้ลัทธิใหม่ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจยกระดับประชาชนอัปเดตประชาชนคนไทยให้เป็นประมุขฝ่ายปกครอง เพียงแค่นี้ก็เหนือกว่าทุกพรรคการเมืองแล้ว นะแล้วถ้าไปดูรายละเอียดข้างในว่านโยบายใครดีกว่า ที่นี่ต้องปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่อง10ด้าน10เรื่องนะครับไอ้10ด้าน10เรื่องเนี่ยเรียกว่าดีกว่าพรรคการเมืองถึง10เท่า ดีอย่างไรก็ไปดูว่าแต่ละปฏิวัติเป็นอย่างไรนะเพราะที่นี่เมื่อท่านเลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ได้การปฏิวัติประเทศไทยไป10ด้าน10เรื่องด้วยแล้วท่านใดชอบอยากปฏิวัติประเทศไทยด้านไหนสมัครเข้ามาเลยครับนะสมัครเข้ามาเลยนะครับแล้ว4แพลตฟอร์มเนี่ย ท่านชอบแพลตฟอร์มไหนก็เหมือนกันก็มาได้เหมือนกันแพลตฟอร์มที่1เป็นระบบระบอบการปกครองใหม่แพลตฟอร์มที่2ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ประชาชนนะฮะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านมีค่าเท่ากับทองคำจึงได้ทุนสำรองนะทุนสำรองบุคคล คนละ4ถึง16ล้านบาท จะได้อย่างไรเงินมาจากไหน เงินนี้ไม่ได้กู้ฮะไม่ได้ยืม นะแต่เป็นเงินทางเทคนิคที่เกิดขึ้นจากระบบการค้าใหม่ที่เรียกว่าพอเพียงยึดซึมนั่นเอง ส่วนแพลตฟอร์มที่3นั้นเป็นแพลตฟอร์ม การ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองสิสไตล์ ซึ่งจะผูกกับ มนุษย์ทองคำวินัยที่จะต้องทำการค้ากันใหม่ก็จะเกิดระบบการค้าใหม่ นะ แบบนี้นะส่วนแพลตฟอร์มที่4นั้นเป็นเรื่องจิตวิญญาณ ของพุทธนิกาย cosmic นั่นเองเป็นแบบนี้ นะฮะ รายละเอียดต้องเข้าไปดูรายละเอียดแต่ละคลิปนะครับแต่ตอนนี้มาพูดให้เห็นคอนเซปต์ก่อนว่า บัดนี้มี ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับได้ออกแบบระบบระบอบการปกครองประเทศไทยใหม่ที่มีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปและอเมริกา และพร้อมที่นำเอาไปใช้ได้เลยในช่วงที่ ประเทศไทยกำลังหมดยุคหมดสมัย ของรัฐบาลตู่ก็ควรจะให้จบยุคจบสมัยของรัฐประเทศไทยตัวปลอมที่ปลอมมาถึง90ปีจบไปด้วย เพราะว่ามันทำให้เกิดกลไกรัฐและก็โครงสร้างรัฐที่ผิดเพี้ยนกันอยู่ทุกวันนี้ ถึงแม้เราจะเลือกตั้งไปนะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะกลไกรัฐมันไม่ได้เปลี่ยน ไอ้การเลือกนี่แท้ที่จริงท่านต้องเลือกที่กลไกรัฐนะครับจึงจะถูกต้องและแก้ปัญหาชาติตรงจุด ต้องเลือกที่โครงสร้างและกลไกรัฐใหม่ ถ้าท่านไปเลือกคนและเลือกพรรคการเมืองแต่ยังอยู่ในกลไกรัฐเก่า มันก็อยู่ในวงจรเก่าในวงจรอุบาทของประเทศไทยต่อไปอีก สืบสานวงจรอุบาทประเทศไทยต่อไปไม่รู้จบ และทั้งเราติดกับดักวงจรอุบาทนี้ติดลมการเมือง วนอยู่ในเขาวงกตนี้มาถึง 90 ปี ยังหาทางออกไม่ได้เลยนะครับ ยังไม่มีหน่วยงานองค์กรและสถาบันใดจะพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทนี้ได้เลย เรายังติดอยู่ในวงจรอุบาทของประเทศไทย มา 90 ปีแล้ว ดังนั้นเพียงแค่ท่านใช้บัตรประชาชนของท่าน เลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเท่านั้น ทุกอย่างจบสิ้นไปหมดแล้วเกิดสิ่งใหม่ขึ้น เรียกว่าเป็นการปฏิวัติได้เลย ดังนั้นจึงเชิญชวนประชาชนชาวไทยทั้งหลาย สั่งซื้อกล่องของขวัญธิปไตยเพื่อที่จะติดธงเพราะในกล่องขวัญธิปไตยจะมีธง ธรรมาธิปไตยระบอบใหม่นะครับ ท่านก็ติดทั่วบ้านทั่วเมือง ติดเพื่อให้พรรคการเมืองทั้งหลายได้ดูได้รู้ได้เห็นว่า บ้านนี้เขาเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วนะและเขาปกครองตนเอง การติดธงนี่แสดงประชาชนได้ปกครองตนเองละไม่ได้เลือกพรรคการเมืองดังนั้นพรรคการเมืองไม่ต้องไปหาเสียงเขา เจอธงนี้ก็พรรคการเมืองถอยหลังไปเลยนะครับ ติดบ้านใดไม่ต้องเข้าบ้านนั้น ติดหมู่บ้านใดไม่ต้องเอารถแห่เข้าไป เพราะหมู่บ้านนั้นประกาศทั้งหมู่บ้านแล้วนะครับ ขึ้นป้ายใหญ่ทั้งหมู่บ้านเลย เขาจะปกครองตนเอง เขาสนับสนุนลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เขาไม่สนับสนุนลัทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งลัทธิรัฐธรรมนูญจะเชิญชวนท่านไปเลือกโจรใส่สูทเบอร์ต่างๆ ซึ่งก็คือพรรคการเมืองทั้งหลายเลือกไปแล้วก็เป็นโจรใส่สูทเพราะว่า รัฐธรรมนูญเราเขียนให้พรรคต่างๆ เป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เขาก็เข้าไป เจรจาต่อรองกันด้วยสัดส่วนเท่านั้นเท่านี้เป็นผลประโยชน์ของพวกเขาไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนเลย นะแล้วก็ปล้น งบประมาณไปกินกันสบายๆด้วยเทคนิคที่เรียกว่า โปรเจกต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ได้เงินทอน ถูกต้องยับกฎหมายเลย เป็นการคอร์รัปชันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยการ ได้เงินทอนจากโปรเจกต์ต่างๆ หรือกฎหมายต่างๆ เอื้ออำนวยกับนายทุนก็ได้ทางอ้อมอีกนะครับ เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเลือกสสและพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว ส่วนการเมืองสสที่เป็นคนดี ท่านก็อย่าได้เลือกเขาเข้าไปในกลไกรัฐที่มันเพี้ยน เลือกเข้าไปก็เท่ากับพาเขาเข้าไปสู่ โรงโม่ ถูกโม่ถูกอัด หรือไม่ก็ถูกสาดโคลน ทำให้เขาไปลำบากลำบนอยู่ในวงจรอุบาทท่านอย่าไปเลือกเขาเข้าไป นะ จงเปิดเส้นทางใหม่ ก็คือใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่แหละครับ ซึ่งมีระบบระบอบการปกครองใหม่ที่คนดี คนเก่งจะไม่เจ็บตัว จะมีทางที่สวยงามสง่างาม ไม่ต้องไปเป็นทาสของพรรคการเมือง ไม่ต้องเข้าคอกพรรคการเมือง ท่านจะเป็นอิสระเลยคนที่มีความรู้เก่งทั้งหลายนะ ที่นี่จะเรียกว่าท่านเป็นอัศวินภารกิจ อัศวินภารกิจก็ตั้งทีมแต่ละทีมขึ้นมานะครับนะแล้วแต่ละทีมก็ทำ scenario ออกมาขายให้รัฐ รัฐจะได้รู้ว่าท่านมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ ถึงเวลาที่ประเทศจะใช้ความเชี่ยวชาญท่านก็จะเรียกมาประชาชนก็เป็นคนนั่งดูว่าจะเอาทีมไหนดีอัศวินภารกิจมีหลายทีม ดูแล้วก็ประชาชนก็เป็นผู้เลือกตัดสินใจเอง ดังนั้นประเทศที่อยู่ในการควบคุม control ของประชาชนเอง ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคการเมือง นี่คือเรื่องที่ต้องดีใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง นี่คือระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่ภูมิปัญญาชาวบ้าน มีมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปอเมริกา ขอเชิญท่านเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย เพื่อเป็นโสดาบันธิปไตยเหมือนแอดธรรมาธิปไตยที่เป็นโสดาบันธิปไตยแล้วก็ไม่ยอมเป็นคนเดียว ปรารถนาจะให้ประชาชนทุกคนเป็นโสดาบันธิปไตยด้วยเหมือนกัน ซึ่งเป็นได้ไม่ยากนะครับ ก็ขอเชิญท่าน เข้าเรียนรู้ในช่วงที่กำลังเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เรียนรู้ด่วน แล้วก็ผมให้อบต.กับเจ้าบ้านเนี่ยรู้ร่วมมือกัน โดยเจ้าบ้าน ก็เชิญชวนลูกบ้านเข้าดูคลิปวิดีโอ แล้วก็แจ้งจุดประสงค์นะฮะ ว่า จะปกครองประเทศโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนะ แล้วก็มาแจ้งที่อบต.อบต.จะได้รู้อ๋อมีการแจ้งแล้วจากเจ้าบ้าน อบต.ก็จะได้ ออกเงินให้ก่อน เพราะว่าทุกคนต้องจ่ายค่าสมัครนะ สมัครเข้า เป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นเองนะครับ ต้องจ่ายค่าสมัคร ค่าสมัครก็เหมือนการสนับสนุนพรรคอ่ะซึ่งเป็นหลักวิชาที่ถูกที่ประชาชนต้องให้เงินพรรคที่ท่านชื่นชอบในนโยบายแห่งรัฐนั้น ที่นี่ก็มาเสนอนโยบายแห่งรัฐเป็น4พิหลักก็คือ4แพลตฟอร์มซึ่งอยู่ใน The Super Standard Thailand นั่นเอง และใน4แพลตฟอร์มก็จะต้องมี10คณะปฏิวัติเกิดขึ้นเพื่อจะปฏิวัติประเทศไทย ให้ไปบรรลุ4แพลตฟอร์มนั้น ที่นี่ เป็นมากกว่าพรรคการเมืองอ่ะและทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่า ทำอย่างไรจะกระจายข่าวของชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งคิด มาตรฐานที่สูงในการปกครองบ้านเมือง แล้วก็ระบบการค้าที่สูงกว่า ทุนนิยมนั่นเองนะ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างสูงสุดทำอย่างไรจะกระจายข่าวนี้ไปได้ ก็อยากให้ท่านนึกถึง ช่องต่างๆที่เคยเชิญ โหร นะมาทำนายต่างๆนะโหรก็มาทำนาย แต่ว่าโหรเวลาทำนายแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้จากโหรมาทำนายเนี่ย มันน้อยนิดมันไม่ได้มากนะครับ เพียงแต่เป็นการมาแจ้งเตือน นะเป็นคร่าวๆประมาณการเท่านั้นเอง นะฮะเป็นการทำนายเปอร์เซ็นต์ที่จะได้น้อย แต่ของผมเนี่ยเปอร์เซ็นต์โอกาสที่เกิดเป็นจริงเนี่ยมันสูงกว่าโหรนะเพราะฉะนั้นจึงอยากให้ช่องต่างๆ ที่เคยเสนอโหรไปแล้วก็ช่วยเปิดให้ความยุติธรรมกับ อีกศาสตร์หนึ่งเป็นศาสตร์อนาคตศาสตร์นะของภูมิปัญญาชาวบ้านได้มีโอกาสเปิดเผยให้ท่านได้เห็น นะโดยสื่อต่างๆนำไปเสนอนั่นเองในเมื่อโหรท่านก็ยังให้โอกาสทั้งที่ประชาชนได้ประโยชน์น้อยมากจากโหรแต่ท่านก็ให้เวลาให้โอกาส ก็อยากจะได้โอกาสแบบนั้นบ้างเพราะที่นี่ให้ประโยชน์มากกว่าใกล้ความเป็นจริงมากกว่าเปอร์เซ็นต์สูงที่จะ เกิด เป็นจริงอ่ะ แม่นยิ่งกว่าคำทำนายของโหรอีกเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านทั้งหลาย เปิดเผยงานของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งแม่นกว่าโหรนะแม่นกว่านะเพราะเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสูงกว่านะจึงถือว่าแม่นกว่า นะแม่นกว่าใกล้ความจริงมากกว่า และดีที่สุดดีกว่าการไปเลือกตั้งอีก ดีกว่าพรรคการเมืองอีก เรียกว่าดีกว่าทุกอย่างเลย นะที่เป็นองค์กรต่างๆ เพราะที่นี่ เป็นลัทธิฮะ ที่องค์กรต่างๆ อยู่ภายใต้ลัทธิครับเพราะลัทธิจะสร้างองค์การ และองค์การเนี่ยคุมองค์กรนะฮะเพราะนั้นองค์กรอยู่ภายใต้องค์การ องค์การอยู่ภายใต้ลัทธิ ลัทธิใหญ่เหนือกว่าพรรคการเมืองอีกเหนือกว่าระบบระบอบการปกครองอีก ท่านต้องใช้ลัทธิให้ถูกฮะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ คือที่พึ่งของท่านที่แท้จริง และเป็นประเทศไทยตัวจริง ที่จะได้เกิดสักที จากลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ โดยชาวบ้านคนหนึ่งที่เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิปไตย ไม่ยอมเป็นคนเดียว จะต้องนำมา เปิดเผยให้ประชาชนได้รู้ประชาชนจะได้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยก็จะได้เป็นประมุขฝ่ายปกครองได้ปกครองประเทศเอง แบบนี้คือเรื่องใหม่ ที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกด้วยระบบระบอบและมาตรฐานการปกครองใหม่นั่นเองขอเชิญเรียนรู้คลิปของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกันทุกท่านครับ อย่าลืมความมั่งคั่งท่านอยู่ที่นี่เต็มเปี่ยมรออยู่ ให้ท่านมาเอาทุนสำรองคนละ4 ถึง 16 ล้านบาท ขอเชิญครับที่นี่ใกล้ความจริงแล้ว จงทำความจริงให้ปรากฏทำได้ไม่ยาก เพียงใช้บัตรประชาชนนั่นเอง บัตรประชาชนแทนที่จะไปเลือกโจรที่สูตรเบอร์นั้นเบอร์นี้เข้าคูหาเลือกตั้งท่านมานั่งดูเขาเล่นเกมการเมือง แล้วท่านก็เบื่อแสนเบื่อ แต่ท่านใช้บัตรประชาชนมาเลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็คือเลือกตัวท่านเองนั่นเองอ่ะ ขอให้ท่านคิดอย่างนี้ คราวนี้ฉันจะเลือกตัวฉันเองละเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย ไม่เลือกพรรคการเมืองละแค่นี้ จบยุคเลยพรรคการเมืองจบเพราะฉะนั้นติดป้ายนี้ บอกให้พรรคการเมืองทั้งหลายรู้ว่าเฮ้ยอย่าเข้ามาที่บ้านนี้นะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องมาหา เพราะบ้านนี้เขาเป็นคนไทยตัวจริงแล้วเขาตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วเพราะเขาจะปกครองตนเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาหาเสียงกับเขามันคนละเรื่องคนละโลกคนละระดับคนละเลเวลกันเลย นั่นท่านจงติด สถานที่ใดติดจะเป็นมงคลแก่สถานที่แห่งนั้นนะครับ ติดแล้วเป็นมงคล ผู้ใดติด ก็ถือว่าคนนี้โอ้โหท่านเป็นโสดาบันธิปไตยแล้ว เป็นคนไทยตัวจริงแล้ว เป็นผู้ที่นำประเทศ ไปสู่ความเจริญยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่นี่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ เป็นได้อย่างไร ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยกันทุกท่านครับ ผมแอดธรรมาธิปไตย ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ